ชั่วคราวนะครับ การปฏิบัติ ธรรมภาวนาอานาปานสตินะครับ แล้วพัฒนาขึ้นเป็นสัมมาสมาธิ นะครับถึงจุดหนึ่งขันธ์ห้า ไม่ต้องการพลังงาน นะครับ เมื่อขันธ์ห้าไม่ต้องการพลังงานแล้ว ในที่สุด ลมหายใจก็ดับ ดวงจิตที่เกาะ ลมหายใจก็ดับ นะครับเพราะการฝึก การใช้ลมในการปฏิบัติธรรมภาวนานั้นให้อยู่ที่รูปขันธ์นะครับหรือกายคตาสติ ไม่เอานามขันธ์ซึ่งเป็นการสร้างภพสร้างชาตินอกขันธ์ห้าตลอด ระยะเวลา หนึ่ง จนกระทั่งในที่สุด เราก็ฝึกสำเร็จ นั่นก็คือ ดวงจิตวิญญาณและดวงจิตมารับรู้อยู่ที่ลมหายใจ ปฏิเสธนามขันธ์ทั้งสาม นามขันธ์ทั้งสามนั่นก็คือเวทนา สัญญาสังขารคือการสร้างภพสร้างชาติ นอกขันธ์ห้า ปฏิเสธ ทั้งชีวิต ชั่วระยะเวลาที่เราฝึก ให้สัตว์ แยกออก จากขันธ์ห้า จนในที่สุดเราก็ฝึกสำเร็จนะครับ ส่วน การที่มาอยู่กับลมหายใจมาอยู่กับขันธ์ห้า นั่นก็คือการสร้างภพสร้างชาติเหมือนกันนะครับ ก็คือสร้างภพสร้างชาติในภพโลกชาติมนุษย์ ปัจจุบันของบุคคลที่ปฏิบัติธรรมภาวนาเวลานั้นนะครับแต่ดวงจิตต้องตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวของบุคคลนั้นก็คือ จากสัมมาสติพัฒนาขึ้น เป็นสัมมาสมาธิ ถึงจะเป็นดังที่กล่าวก็คืออยู่ในโลกปัจจุบันนะครับโลกปัจจุบันนั้นก็คือภพโลกและชาติมนุษย์ของผู้ที่ปฏิบัติธรรมภาวนาในเวลานั้นนะครับ เมื่อขันธ์ห้า แตกทำลาย ความตายมาถึง กายของขันธ์ห้าพัง นั่นก็คือชาติปัจจุบัน ภพโลกชาติมนุษย์ของบุคคลนั้นในช่วงระยะเวลาที่ ขันธ์ห้าแตกทำลายไปแล้ว นั่นก็คือภพโลกชาติมนุษย์ปัจจุบันของบุคคลนั้นก็ถึงแก่ความตาย สิ้นสุด ไม่มีภาค จบบริบูรณ์นะครับโลกนี้คือละครไม่มีภาคสองภาคสามภาคสี่ภาคพิเศษ นะครับ นั่นก็คือการสร้างภพสร้างชาติเหมือนกันแต่เป็นการสร้างภพสร้างชาติอยู่กับภพโลกชาติมนุษย์ปัจจุบัน นะครับ ก็ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง ของผัสสะ นะครับ ผัสสะ ที่ พุทธองค์ ได้บัญญัติ เรื่อง มรรคที่มีองค์แปด ก็คือวิธี ปฏิบัติให้ออก จากสังสารวัฏ นะครับ ก็มี หูตาจมูกลิ้นกายใจ ดังที่กล่าวมานะครับ ผัสสะ เป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนานะครับ ผัสสะ ทางหู นะครับ